สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีครับเอลลี่ครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
โอ้โห นั่งตรงกลางดีกว่า
ขึ้นมาก็ถูกใจแล้วฮะขึ้นมาก็ถูกใจแล้วนะฮะ
นั่งตรงกลางดีกว่าแก โอ้โห
โอ้โห นี่คือเอลลี่ลูกสาวนะฮะ
ครับผม
เอลลี่ครับ ปัจจุบันอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ห้าขวบ
ห้าขวบเหรอครับ เอ๊ะท่าทางดูน่าจะน่าจะสักประมาณสิบแปดไม่ใช่เหรอครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอ้โห
โกงอายุ
โกงอายุเหรอครับ
ตั้งแต่เด็ก
ตั้งแต่เด็กโอ้โหไม่น่าเชื่อเลยนะครับเออประทานโทษครับ ตอนนี้เรียนอยู่มหาวิทยาลัยอะไรครับ
ไม่รู้
ยังไม่ถึงนะครับยังไม่ถึงระดับ
ยังไม่ถึง
ยังไม่
มหาวิทยาลัย เรียนอยู่ชั้นอะไรคะ
ชั้นสามอนุบาลสามกำลังจะขึ้นปหนึ่งแต่แต่ยังหาโรงเรียนไม่เจอ
อ๋อ ทำไมถึงยังหาโรงเรียนไม่เจอเอลลี่
ไม่รู้เหมือนกันสิคะ
โอ้โห กำลังหาโรงเรียนอยู่เหรอครับ
หาอยู่ครับตอนนี้คือคือคุณแม่เขาเลือกไว้เยอะครับเลือก
เหรอฮะ
คือไม่ได้เลือกมีมีมีอยู่อันที่ที่อยากจะเข้ามากแต่มันเข้าไม่ได้ครับเนื่องเนื่องจากจำนวนที่สอบเข้าของนักเรียนนี่ครับมัน
อืม
มันมากแล้วก็คัดเอาน้อยซะเหลือเกินครับพี่ต่อยครับผม
แล้วอยากเอาไปเข้าแล้วก็เลยเข้าไม่ได้
เข้าไม่ได้ครับผม
โถน่าสงสารจริงเลย
โถสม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 น้ำหน้ามากกว่าครับพี่
โอ้โหน่าสงสารเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปฝากให้ก็ได้อยากเดี๋ยวไปฝากให้เดี๋ยวหาทางท่านท่านผู้ผู้อำนวยการโรงเรียนทั้งหลายถ้าดูนะท่านจะได้เด็กคนนี้ไปเป็นอัจฉริยะจริงๆเลยนะครับเอลลี่ร้องเพลง
ฮะ
ไม่ลอง
อ้าว work เห็นไหมฮะเห็นไหมครับสั่งอะไรทำก็ทำทุกอย่างอย่างนี้ไม่น่าไปได้ไงเอลลี่เต้น
เฮ้ยเดี๋ยวนี้ เฮ้ยนี่ เฮ้ย ที่
ไม่เต้น
อ้าวโห work นักเรียนอย่างนี้เอาไปก็โรงเรียนก็
ครับผม
ก็เจ๊งอะสิ
อืม
ใช่เจ๊งก็เจ๊งจะได้ไม่ต้องมีโรงเรียนให้เด็ก
อ้าว
ไม่
จะได้ไปลาลาลาเดินเที่ยวนู่นนี่นั่น
เฮ้ย โอ้ยอย่าไป
โอ้โห ห้าขวบจะไปลาละลาซะแล้วนะครับเอาละครับวันนี้ก็จะมาดูว่าครอบครัวนี้เป็นยังไงยังไงกันบ้างเคยคิดไหมว่าลูกจะเป็นอย่างนี้
อืม
ไม่เคย
ไม่เคย
<laughs> แต่ว่าโดยปกติคือไม่อยากจะให้ลูกเรียบร้อยมากอยู่แล้วอะค่ะถ้าเป็นผู้หญิงอะนะคะ
อ่า อ่าแต่ว่าไม่เรียบร้อยมากแต่อันนี้มันเกินล้นนะฮะอันนี้มันล้นมันล้นออกมาไหลออกมานอกบ่อนอกบ่อตลอดเวลานะตอนเด็กๆเราซนอย่างนี้ไหมเราเราซ่าขนาดนี้ไหม
จริง โอ้ยไม่เลยค่ะพี่ต่อยเรียบร้อยมาก
เหรอเป็นเด็กเรียบร้อยเลย
แต่นี่สิคะโซน
อ๋อเหรอ
<laughs> นั่นน่ะสิ
อ๋อคนนี้ซนเหรอ
ใช่ก็เลยเหมือนกันพ่อลูกก็เลยเหมือนกัน
อ๋อ
อ๋อนี่ก็คือซนตามคุณพ่อ
เหมือนคุณพ่อค่ะ
อ้ำเปลี่ยนตัวจากแบดบอยสมัยก่อนเฮฮาสนุกสนานเที่ยวไหนก็ได้ทำอะไรก็ได้กลับกี่โมงก็ได้พอมาเป็น ครอบครัวมาเป็นคุณพ่อเป็นไงชีวิต
ตอนแรกๆก็ยังคงปรับตัวไม่ได้นะครับตอนที่แต่งงานก็ยังคงปรับตัวไม่ได้
อืมอืม อืม
จากคนที่เคยเป็นมาอย่างนั้นนะครับพี่ต่อย
อืม
แล้วพอมีลูกก็ยังระยะแรกๆยังหกเดือนขวบนึงก็ยังยังยังปรับไม่ค่อยได้มาปรับได้ตอนที่ประมาณเขาสักสามขวบ
อืม
รู้สึกว่าเฮ้ย ของจริงมันอยู่ที่บ้าน ของจริงมันอยู่ที่บ้าน
มันรู้สึกเอง
ครับผมมันจะเข้าใจเองมันจะรู้สึกห่วงมันจะเข้ามันจะบอกตัวเองได้ นะครับในในในเวลาที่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 เรา ที่เราเข้าใจว่า นี่แหละมันจริงแล้วล่ะ
คุณรู้ไหมคำพูดคุณมันดีมากๆเลยคำคำนี้เพราะว่าอาจจะไปโดนใจอีกหลายคนมากๆเลยคือของจริงอยู่ที่บ้าน
ใช่ครับผม
ไอ้นอกบ้านของปลอมในชีวิตเราเราจะเอาของปลอมสักขนาดไหน
ครับผม
มาเอาของจริงดีกว่า
คือความรู้สึกที่ที่ ที่ที่ผมรู้สึกนะพี่ต่อยนะก็คือแบบเออข้างนอกเพื่อนนี่ก็จริงนะเพื่อนนี่ก็รักกันนะครับก็ยังคบหาสมาคมยังเที่ยวดื่มกินกันอยู่บ้างตามระยะเวลานะครับผม
อืม อ่า ใช่ใช่ อืม อืม
แต่ที่ที่บอกว่าของจริงก็คือเขาคือครอบครัวคือครอบครัวนี่ยังไงเขาต้องดูแลเราเราต้องดูแลกันจนชั่วชีวิตอยู่แล้ว
อืม อืม
อันนี้ก็เลยคิดว่าอันนี้แหละของแท้
อืม
ที่สุดแล้วที่เราที่เราหากันมา
เราก็ค่อยๆปรับตัว
ครับผม
จากการที่เราอย่างง้นอย่างนี้ก็ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ
ลดลงละบ้างเลิกบ้างครับผมอันไหนอันไหนมันไม่มันมันไม่
อืม อืม อืม
มันไม่ส่งเสริมนี่ครอบครัวมันจะอยู่กันดีก็ก็ ลดลดลงบ้างละละไปบ้างนะครับผม
ครับผมจอยพอใจไหม
ค่ะ
เหรอ
<laughs> ได้ในระดับพอใจอืม
<laughs> ก็ดีนะคะใช่ เพราะว่าเขาดีขึ้นเยอะค่ะยอมรับ
อืมเขาดีขึ้นเพราะคุณหรือเขาดีขึ้นเพราะลูก
ครับ
จริงๆจะว่าน่าจะเป็นเพราะแอลลี่มากกว่า
เหรอ
เพราะว่าเอ่อเวลาแอลลี่จะทำอะไรเนี่ยพี่อ่ำเป็นต้นแบบของเขา ไม่ว่าจะไม่ว่าจะเป็นการเป็นพิธีกรทำรายการทีวี
อ๋อ
หรือว่าการเล่นกีฬาแอลลี่จะ เลียนแบบพี่อ่ำทุกอย่าง
ทุกอย่าง
ค่ะ
ตามพ่อ
ครับ
จะได้ลักษณะพ่อเพราะฉะนั้นเขาก็เริ่มอาจจะมองเห็นว่าถ้าเกิดเขาเป็นพ่อที่ไม่ดีถ้าเขาไม่ได้เป็นพ่อที่ดีลูกเขาจะต้องตามเขาแน่ทุกๆอย่าง
ใช่ อือฮึ ค่ะ
เป็นลักษณะนั้นทำไมมีลูกคนเดียว
ค่ะ
คืออยากจะมีอีกนะครับพี่แต่ด้วยสภาวะหลายอย่างครับผมคือคือผมเอ่อถ้าได้รับผิดชอบ สักคนหนึ่งอย่างมีประสิทธิภาพ
อืม
ทำอย่างนั้นดีกว่าแต่ถ้าเกิดมีมีหลายๆคนแล้วดูแลไม่ทั่วถึง
โอเค กลัวเลี้ยงลูกได้ไม่ดีพออย่างที่ตัวเองตั้งใจ
ครับผมครับ
เลี้ยงง่ายไหม
ง่ายมากครับไม่ไม่ไม่ค่อยเรื่องมากเราโชคดีครับตอนตอนเด็กๆนี่ก็ ก็ ตั้งแต่คลอดมาก็ไม่ค่อยกวนเท่าไหร่นะครับคือ
อ๋อคุณก็เลี้ยงตามนี้ตามขว้างทิ้งขว้างอ๋อไม่ใช่นะ
<laughs> ไม่ใช่อย่างนั้นก็คือก็ทะนุถนอมอยู่ครับผมแต่เขาก็คือจะมีปัญหาพ่อแม่คนอื่นครอบครัวคนอื่น
อ๋อทะนุถนอมอยู่
ก็คงจะมีปัญหาตอนแรกๆที่ในการเลี้ยงดูในการให้นมในตอนกลางคืนเขาจะตื่นขึ้นมางอแง
อ๋ออ๋ออ๋อ
ไม่ได้หลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อะไรครับแต่นี่แต่นี่ม้วนเดียวจบเลยกิน
ไม่มีเลย
ไม่มีเลย
กินนมสองทุ่มโป้งตื่นมาอีกทีเจ็ดโมงเลยครับผม
ยาวถึงเช้า
นี่เป็นการที่การให้กินนมผสมยานอนหลับไปเรียบร้อยแล้วนอนไม่รู้เรื่องหลับยาว
ครับผม โอ้ไม่น่านิ่งเหลือเกินโอ
โอ้โห้ ส่วนมากใครเลี้ยงครับจอย
ครับผม
ใช่ค่ะ
จอยครับ
จอยเลี้ยงนะครับตอนแรกๆเล็กๆเลยจอยทั้งนั้นเลยพี่
จอย
ค่ะ
อ่ำได้แต่มาดู
เขียน
ก็จะมีพยายามบังคับให้เขาอุ้มบ้างค่ะแต่เขา
เออเหรอเหรอ
อ๋อใช่
จะบอกว่าตอนแรกก็อาจจะยังงงๆ เพราะว่าไม่เคยเลี้ยงเด็กเล็กๆมาก่อน
เออเออ
คือพี่อ่ำเขาเคยมีหลาน แต่ว่าอายุห่างกันเยอะมากจนแทบจะลืมไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเออเพราะฉะนั้นเราก็จะเลี้ยง
ก็เลยไม่ค่อยกล้าอุ้มเท่าไหร่ แต่ว่าก็จะพยายามบังคับว่าอุ้มสิลูกพี่นะอะไร
อือฮึ
เออเออ
อย่างเงี้ย
อืม
เป็นเด็กช่างคุยมากๆเลยนะครับช่างพูดมากๆได้มาจากไหนยังไงเราสอนหรือเปล่าหรือว่าเขาเป็นของเขาเอง
เขาเขาคงเขาคงเห็นกันมานะครับเขาคงเห็นตั้งแต่เด็กว่าผมเนี่ยพูดมาก
อืมอืมอืม
เพราะว่าตอนที่ไปทำงานไปทำอะไรถ่ายรายการนะครับก็จะไป พูดกับกล้องพูดอยู่นั่นแหละพูดอยู่คนเดียวก็พูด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 ไปเจอใครก็พูดเจอใครก็ทักทายไปหมดเลยเขาเขาก็คงเห็นตั้งแต่ยังไม่พูดยังอ้อแออยู่ก็คงพอพูดได้แล้วก็เลยพูดมากแล้วก็แล้วก็รอบข้างนี่ครับก็จะเป็นผู้ใหญ่หมด
อืม อ๋ออ๋ออ๋อ เรียนรู้ อ่าฮะอ่าฮะ ครับ
พวกลุงป้าน้าอาที่ทำงานอยู่ที่ออฟฟิศครับผมก็จะจะเลี้ยงดู ดูเอลลี่กันแล้วก็จะพูดมีการพูดตอบโต้กันอยู่ตลอดเวลาทำให้
เพราะฉะนั้นเขาก็จะเลยติดกับการพูดมาเขาไม่ได้อยู่ในสังคมที่เงียบๆหรือเฉยๆ
ครับผม ครับผม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเขาเห็นอย่างนี้อย่างนี้ตลอดเวลาเขาก็เลยกลายเป็นเด็กช่างพูดอันนี้เป็นส่วนสำคัญเลยนะฮะท่านผู้ชมบางท่านบอกเอ๊ะทำไมลูกคนบ้านนั้นช่างพูดลูกบ้านนี้ช่างครอบครัวเขาต้องเป็นอย่างนั้นด้วยลูกถึงจะเป็นตาม
ครับ ฮะ ฮะ ครับผม
ตีลูกบ้างไหม
ไม่กล้าครับ
ไม่ตีตีไหม
ไม่
ไม่ตีแล้วแล้วลงโทษไงเด็กต้องมีผิดมีถูกบ้างลงโทษหรือเปล่า
อ่ะ บอกลุงต่อยดิ โดนลงโทษยังไงเอลลี่
อ่า
ไม่เคยค่ะ
อ๋อเหรอ
<chuckles>
ไม่เคย
เอลลี่เขาจะเป็นเด็กที่แบบ
เอา
สวัสดีครับ
ค่อนข้างจะพูดรู้เรื่องนิดนึงค่ะพี่ต๋อย
สวัสดี
อ๋อคือไม่ทันต้องลงโทษ
คือถ้าบอกว่าหยุด
นี่โชว์อะไรเหรอครับ
หยุดก็คือหยุดอย่าทำ
วันนี้มี
อ๋อเหรอ
ก็คือไม่ทำ
โชว์เพลง
เอลลี่เป็นเด็กที่เชื่อฟังเหรอคะ
เดี๋ยวไปชมกันเลยนะคะ
โอ้โหก็น่าจะใช่โอ้
แต่ลูกคนเด็กอยากได้นู่นก็ไปจับเลย
อ๋อเหรอคะ
เออ
อยากได้นี่ก็ไปหยิบมา แล้วก็
เออ
เหรอคะ
มาทาแก้มทาหัวนู่น
ไม่ใช่ พูดค่อนข้างจะพูดรู้เรื่องค่ะ
อ๋อ
อย่าง อย่างเวลาไปซื้อของอย่างเงี้ยค่ะ
แต่แต่ที่เมื่อกี้พูดเลอะเทอะนะฮะเมื่อกี้
เออเลอะเทอะ
เลอะเทอะฮะไม่รู้เรื่อง
เลอะเทอะเลอะเทอะ
เลอะเทอะ
ฮะ
นะ
อันนั้นไม่รู้เรื่อง
อันนั้นให้ทุกคนได้รู้
ว่าเราเลอะเทอะแค่ไหนใช่ป่ะ
เออเลอะเทอะ คือพยายามจะเป็นผู้ใหญ่ฮะคือจะจะรู้เรื่องทุกสิ่งอย่างจะเป็นผู้ใหญ่ให้ได้เลยแต่ไม่รู้เรื่อง
เออ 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 ไม่รู้เรื่อง
แต่เลอะเทอะออกเลอะแล้ว
ออกเลอะแล้วออกเลอะ
เออ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแล้วที่ต่างมุดไปไปที่ห้างเกิดอยากได้ของไปหยิบปุ๊บมีคุณพ่อไม่ให้บ้างไหมไม่ให้อันนี้ไม่
ครับ อ่า
ม
ให้
ี
มีไหม
อันเนี้ยแหละที่เมื่อกี้กำลังจะบอกพี่ต๋อยเลยค่ะ
อ่าอ่าอ่า
คือ อย่างเวลาเราไปเที่ยวกัน แล้วก็จะเห็นบางทีเห็นเด็กบางคนเขาพอเวลาพ่อแม่ไม่ซื้อของให้ก็จะลงไปชักดิ้นชักงอร้องไห้อะไรเงี้ย
เออเออเออ
อืม
โชคดีมากแอลลี่ไม่ไม่เคยเป็นเลย
ไม่เป็นเลย
อืม
พอ
เขาเข้าใจเหรอ
ตั้งแต่เด็กๆค่ะ
สมมติถ้าคุณบอกว่าไม่ให้ไม่ได้เขาจะ
ต้องมีเหตุผล
อ๋อ
ว่าไม่ให้เพราะอะไร
อ๋อ
ก็จะบอกเขาว่าอย่างบางทีเขาอยากได้ตุ๊กตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะบอกว่าที่บ้านมีเยอะแล้ว
อืม
อ๋อ
เอิ่มซื้อไปก็เล่นเล่นไม่หมดหรอกเก็บไว้ที่นี่แล้วก็ให้คนอื่นที่เขายังไม่มีมาซื้อดีกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาเข้าใจ
อ๋อ เขาเข้าใจ
ก็ไปจับจับคำคำ
จริงเหรอคะเอลลี่
ก็ จริงค่ะจริง
คิดนิดนึง
นี่ที่ที่ตอบน้อยเพราะอะไรรู้ไหมท่านผู้ชมรู้ไหมเพราะว่ากลัวเลอะเทอะ
เริ่มเริ่มไหวตัวทันแล้วพี่
เริ่มไหวตัวเริ่มไหวตัวเขาเป็นเด็กฉลาดมากๆนะเพราะเมื่อกี้ก่อนออกรายการผมพูดว่าระหว่างที่คุณพ่อคุณแม่พูดอะไรก็ตามมันต้องให้คุณพ่อคุณแม่พูดนะเมื่อกี้ผมเห็นเขาอ้าปากหลายทีแต่แม่เขายังไม่จบเขาเลยไม่พูดแทรกน่ารักมากๆเอลี
อ่า ครับ พยายาม ใช่ ใช่
give me five
ปัว
เวอร์ทีหนึ่ง
เออวืดทีหนึ่งอ๋อมีวืดมี
วืด
give me five แล้วต้องมีวืดด้วยเขาสุดยอดมากๆเลยนะแสดงว่าเลี้ยงง่ายเลี้ยงสบายๆ
ต้องวืดด้วย
ค่ะ
ครับ
ไม่มีปัญหาโตขึ้นคิดมาอยากให้เขาเป็นอะไร
คิดครับ คิด
อยากให้เป็นนักรถแข่ง
อะไรอย่างนั้นอะไรอย่างนั้น
จริงเปล่าอยู่จะขับรถแข่งจริงเหรอ
ครับผม
ขับรถแข่งว่าจะไปขับโกคาร์ทกับเพื่อนนู่นนี่นั่น
นู่นนี่นั่น
ก็ ไม่ได้ไปขับ
ไม่ได้
อ่า
อด
ไปขับ ยังไม่ได้ไป
อ๋อ
อยากอยากแต่ยังไม่ได้ไปขับแต่เห็นว่าตีกอล์ฟกับคุณพ่อด้วยไม่ใช่เหรอ
ขับ ค่ะอยากแต่ยังไม่ได้ไป
ใช่
ตีกอล์ฟเป็นไหมคะ
เป็น
เป็นด้วยเหรอคะไหนสอนกอล์ฟสิจะต้องทำยังไง
อ่ะทำท่ายัง
อ่า
เออไหนสอน
ไงคะ
โอเค
อ๋อ
อย่างนี้นะ เอาขึ้น
ปั๊บ
นี
แต่ว่าจริงๆแล้วป้าป๋าสอน
่
<laughs> ไปทำให้พี่ๆเขาดูหน่อยที่ท่ามันยังไง
อ๋อเหรอเหรอไหนอ่าไหนทางด้านนี้เนี่ย
ได้
นี่
<laughs>
แล้วเคยตีโดนลูกไหมคะ
โดนลูกมั้งป่ะ
โดนลูกทุกทีค่ะ
โอ้โห
อืม
แล้วโตขึ้นอยากเป็นพิธีกรอย่างคุณพ่อไหมคะ
เนี่ยก็เป็นอยู่นี่ค่ะ
โอ้โห
เป็นอยู่ก็เป็นได้
เป็นได้เหรอคะอ่ะสมมติที่ต่างนี้เป็นรายการของเอลลี่เลยเป็นรายการของเอ
อ่า
อ่า
ลลี่พอผู้ชมมาเนี่ยกล้องนั้นกล้องที่มีไฟแดง
โอเค
อ่าไฟแดงๆตรงนั้น
ขึ้นอยู่ตรงนั้นปุ๊บทำไงห้าสี่สามสอง
อ่าอันนี้ค่ะ อ่ะเร็ว
สวัสดีค่ะ
อ๋อปรบมือหน่อยพวกเราเขาสวัสดีแล้วไง
อ่า
อ่ะพูดต่อพูดต่อ
รายการอะไรครับ
อ่ะ
ยังไง
นี่รายการอะไรอ่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่
รายการ
อันนี้อัน
รายการแอลลี่พาเที่ยวแล้วกัน
อ่ารายการเอลลี่พาเที่ยวว่า
อ่าโอเค
อ่ะว่าต่อดิว่าต่อดิ
ไป
วันนี้จะไปไหนคะ
แล้วก็ วันนี้นั่งอยู่ที่เดิมแหละค่ะ
สมมุติสมมุติสมมุติว่าเราไปเที่ยว
สมมุติสมมุติว่าจะไปเที่ยวไหนกัน
หัวหินหัวหิน
ไปหัวหิน
อ่า
ไปดูอะไรบ้างคะ
มีอะไรที่หัวหินมีอะไรบ้าง
อะไรบ้างคะ
ที่หัวหิน หนูเคยเห็นว่ามีเกมอยู่ที่หัวหิน
เอา
เกม
อะไรเนี่ยฮะ
เกมอะไร
ที่เพลินวาน
อ๋
อ๋อ
อ๋อ
อ
ใช่ใช่ใช่
จับลูกบอลหนูก็ไม่จับได้สักที จับไปจับมาได้
อืม
ดินสอแปดอัน
อ๋อ
แต่ได้ทำไม
อืม อ่า
เช้ามากครับตอนนี้ประมาณสัก เจ็ดโมงครึ่งนะฮะจริงๆก็ไม่ได้เช้าเท่าไหร่ควรจะตื่นกันได้แล้วสำหรับเด็กๆทั่วไปหรือว่าคุณสุภาพสตรีที่เป็นแม่ทั้งหลายที่จะไปส่งคุณลูกไปโรงเรียนเนี่ยฮะแต่โรงเรียนเขาเข้าแปดโมงครึ่งครับ และจอยกับแอลลี่ก็จะตื่นประมาณสักแปดโมงสี่สิบนะฮะแล้วก็ เราจะแต่งนะแต่งตัวอาบน้ำแต่งตัวล้างหน้าแปรงฟันเสร็จก็ประมาณสักเก้าโมงสิบออกจากบ้านก็ขับรถไปถึงโรงเรียนอีกประมาณสักยี่สิบห้านาทีประมาณเก้าโมงสี่สิบนะฮะกว่าจะถึงโรงเรียนนะครับ โรงเรียนเข้าแปดโมงครึ่งทำไมไม่ให้ลูกเรียนรอบบ่ายหรือว่าไปเรียนภาคค่ำมาเลยก็ไม่ทราบนะครับเดี๋ยวเขาคงจะตื่นแล้วครับแบบ แต่ช่วงช่วงนี้ก่อนรอเขาตื่นผมก็จะออกไปวิ่งแถวรอบหมู่บ้านนะฮะ
I can't remember what I planned tomorrow. I can't remember when it's time to go. When I look in the mirror, tracing lines with a pencil, I remember what came before. I wanted to think there was endless love until I saw the light dim in your eyes in the dead of night. I found out sometimes there's love.
ทักษะในห้องทุกอย่างดีเกือบหมดครับเต้นทุกอย่างก็ดีหัวไวมากครับแต่ว่าในห้องเนี่ยชั่วโมงแรกมันเป็นชั่วโมงแรกนะครับมักจะไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไหร่แล้วก็ ไม่รู้ว่าคุณพ่อคุณแม่หรือลูกแน่ๆที่มาสายนะครับ
หนูหนูเป็นคนตื่นเก้าโมงครึ่งสิบโมงครึ่งสิบเอ็ดโมงยังไม่ตื่นคอกชูเลย
นี่เป็นการฟ้องคุณพ่อคุณแม่กับคุณลูกนะฮะ